ไงน่ะล่ะ มันจะบ่พอสิแปะซะดอก มันกินกันดอก
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวกับจี่หนัง พ่อจี่หนังไว้ให้สองตอน อ๋อ พอปะ แม่เราสิบายบักตูมให้ยาย
โอ้ย เป็นผู้น้ำเหนียวจ้ะ
ไผล่ะ พี่ต้อยบ่
จอย เมียนบอลขึ้นเด้อลูก เรามากินข้าว
ไข่ต้มอยู่หลังบ้าน ต้มไข่แต่เมื่อวานจนฮอดขวบมื้อนี้ได้กิน
บ่ขวบจังได๋ล่ะ ใส่น้ำเต็มหม้อหนึ่ง แม่ว่าใส่น้ำม่วนที่แม่นึ่งข้าวแล้ว ลูกหันไปอัน
เทน้ำใส่อีก
เทน้ำใส่กินว่าเต็มคอหม้อหนึ่ง เนี่ยหยังจอยต้มไข่ว่าซั่น ว่าแม่ใหญ่ไปเปิดมึงละ โอ้ย ไม่เลยว่าซั่น เอาแม่บอกให้เทน้ำใส่อีกเนาะ
บีบอกว่าเอาอันน้ำใส่น้อยนึง บัดนี้มันบอกสิต้มไข่ บีเลยว่าเอาไข่ไปลงเลย บีว่า
ไข่เป็ดใหม่
ไข่ไหม
ไข่ไก่ก็ใหม่ ข่อยบ่ให้มันไข่ได้แล้ว บ่เอา
บายบักตูมพี่น้อง ร้านค้าก็บ่มีอิหยังกิน น้องบีไปเมืองมื้อเช้า มีแต่แบบอันแกงอันวุ้นเส้น มันแกงตลาดแหม แล้วมันบ่แซ่บ คันแม่ค้าลาวเฮ็ดเองมันแซ่บอยู่ อันนี้เอามาแต่ตลาดมันจืด แล้วมันบ่ค่อยมีกับข้าว มื้อเช้าฮอดบ่มีกับข้าว ยายลาวกินข้าวบักตูม บ่แล้ว ไปกินน้ำหลาย เพิ่นว่าเพิ่นเป็นพวนท้อง กินน้ำหลายโพด เลงน้ำมันฮ้อนเนาะพี่น้อง กลางเว็น กลางเว็นเราเลงน้ำ มากมาก คันว่าบายบักตูม
เอาซ้อน
ใส่แข้วแล้วบ่ ใส่แล้ว <laughs> ว่าสิพี่น้องเบิ่งตอนถอดแข้วออก บั่มบั่มไปหมดแล้ว ฮะ มองหน้าเฮ็ดหยัง มองหน้าหาเรื่องเด้อนี่ แม่นบ่ อีหยังนอ ลาวว่าให้น้องบีมื้อวาน ลาวว่าอีหยังนอ จำบ่ได้ ข่อยนี่ล่ะ
อีบีนี่ล่ะสิไปหามัน
เที่ยได้ออกข่อยสิแฮ่งสิเข้าไป แม่นถ้าเอายา ถ้าเอาหยัง
ค่าห้อง
มันสิโดน เพิ่นว่าเที่ยหลานได้ออก ไผสินี่ เที่ยน้องได้ออกว่าซั่น
ออกไปเฮ็ดงาน
ว่าไอ้หน่อยลาวเฮ็ดงาน ลาวบอกอยู่นี่ล่ะ ก็เลยว่า เออ คันออกแฮ่งโทรมาบอกบีหั้นดอก สิเข้าไปฮับเอาน้องมาก่อน
รถใหญ่มันไปบ่ได้ บ่มีผู้ขับเป็นพี่น้อง เขาไปเฮ็ดงาน
<laughs> เขาไปเฮ็ดงานเหมือน อันบ่ไกลนี่ อยู่เสเฮานี่ล่ะ
5 โล 6 โล
จอดคราวเดียว แล้วกินแต่แซ่บแต่แซ่บ บ่ายบักตูม มันบ่หวานโพด มันพอดีเนาะ มันผู้เฒ่าเพิ่นกิน น้องบีกินกับจี่หนัง เอาไม่หยังกับหนังกับตอนนี้คือขอรออยู่เตียงนี่ ยำบ่ขาดสบายนางงาม นี่ จี่หนังข้าวเหนียวพี่น้อง กับคนแก้ว ใส่กันว้าย พ่อเราซื้อหนังมื้อวานนี่ ยังอยู่ อยู่หลังบ้าน พ่อเราเอาไว้หลังบ้านนำอยู่ ผู้ใดอยากจี่กะดังไฟทุบเลย อันนี้น้องบีจี่บ่ได้กินดอก
หลายเด้
ได้หลายอยู่ น้องบีจี่บ่ได้กินดอกพี่น้อง จี่ได้อยู่แต่ว่าทุบบ่ได้กินดอก มันทุบยาก
แห้ง แห้งคักหลายบ่ได้
แดดเดียวแล้วกะ คันเฮาเอามาแล้วเอาเข้าตู้เย็นแม่นบ่
ไป บ่ได้ไป มื้อนี้ล่ะไป มื้อนี้
ไปถามข่าวน้องชายเพิ่น น้องชายเพิ่นก็สิไปผ่านิ้วพี่น้อง
จักสิผ่าหรือจักสิสลายบ่ทันได้รู้ มื้อนี้ล่ะไป
เพิ่นยังอยู่บ้านบ่แก่
บางทีเขาก็สิให้กินยาสลาย เขาก็สิได้กลับมา
ไปร้อยเอ็ด ไปโรงพยาบาลใหญ่แม่นบ่
ไปส่งตัวไปโรงพยาบาลใหญ่ร้อยเอ็ด
ไปโรงพยาบาลใหญ่ร้อยเอ็ด เราโทรมาบอกเมื่อวานเนี่ย
มันปวด
น้องชายยายผู้ชายเพิ่นอยู่พุ้นบ้าน บ้านบ่แก่ บ้านยายที่น้องบีไปถ่ายให้เบิ่งหั่นล่ะพี่น้อง มันสิบ่มีผู้อยู่นำเอื้อยลาว
เอื้อยลาวผู้หนึ่งบ่เห็น
ลาวบ่เห็นหุ่งเอื้อยผู้หนึ่ง ลูกลาวก็บ่ค่อยไปหา ลูกก็บ่ค่อยไปเบิ่งแม่
อันเดียวนะ
เราเลยโทรบอกว่าไปบอกลูกเขามาอยู่เป็นหมู่ให้แหน่ ลาวบ่อยู่นะ ลาวไปหาหมอน้องลาว
อยู่แต่ยามมื้อแลงเท่านั้นล่ะ
เว้นลาวพออยู่ได้อยู่ มี
ลาวอยู่ได้อยู่
คนอยู่ข้างบ้านเขาเจ้าเบิ่งให้อยู่ หน้าข้างบ้านเพิ่นก็เบิ่งให้ แต่ว่ากลางคืนเขาเจ้าก็เมื่อยเนาะพี่น้อง
กลางคืนก็ต้องไปอยู่เป็นหมู่เพิ่น
ให้เฮาไปเฮาก็บ่นั่นเด้ แต่ลูกเพิ่นก็บ่มาอยู่แม่นบ่ล่ะ ก็บ่เข้าไปเบิ่ง
อันนั้นเพิ่นอยู่นำกันเนาะ ตัวใดอ้ายกับน้อง
นี่เฮาก็ยากเพราะเฮาพุ้นน่ะ ปล่อยบ่ได้
ปล่อยบ่ได้
ยากคือกัน ต่างๆ นานา
หลายอย่างหลายแนว
บอกแล้ว บอกแล้ว ข้าวเหนียว กินแต่ข้าวเหนียวกับนี่ก็แล้วเด้อพี่น้อง ปลาแดก
เราใจให้ เราเครียดให้หลานลาว ผู้ใดละไปบอกหมาม่วน ไปเบิ่งแมวซั่น
บ่ไปเบิ่งอีหลี ไหนนั่งไหนนะ โดนไป
จ่มให้หลาน
โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง
หลานอยู่บ้านอื่นพุ่นเนาะ
หลานลาว ลาวก็หมดแนวสิเว้า ก็ปล่อย ก็ปล่อยคักปล่อยแน่ ลูกผู้เดียว ลูกชายเดียว มาได้เมีย บ่ไปเบิ่งไปแยง เมื่อกี้ช่วงน้องบีขายปลาขายหยังพอเอาไปส่งได้อยู่ ซุมื้อเฮาบ่ได้หาหยังแหม เฮาก็เลยบ่มีแนวไปส่งให้กิน แต่อยากว่ากินข้าวจี่หนังกับแจ่วอยู่ <laughs> แซ่บๆ เด้อ จี่หนังกับแจ่ว แม่บ่ปั้นบ่ นี่เอา ย่างอยู่นี่ แจ่วมันบ่มีผักหอม น้องบีใส่แต่ผงนัว หยอน้ำปลาแดกใส่เด้อพี่น้อง แจ่วพริกผง มันถึงแซ่บ กับน้ำปลา บ่ต้องใส่หลาย ใส่พออุจุ พอได้จ้ำนะ
ของหนูบ่มา
คันถ้าใส่หลายมันสิเค็ม แจ่วพริกผงกินกับจี่หนัง แซ่บคัก นัวเข้ากันคัก ให้แต่จ้ำแต่นี่ก็แซ่บเด้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
โอ้ย เมียแล้วเหรอเวลา แม่ลืม แม่บอก
น้องไม้เพิ่น ตั้งแต่ลูกพี่น้องเพิ่นเก็บไอ้ที่นอน เก็บที่นอนที่เพิ่นนอนกับยายกับแม่ใหญ่เพิ่น เก็บที่นอน เก็บเองปูเอง ง่ายแล้ว บ่ได้ยากนำเพิ่นดอก ยามมื้อแลงเพิ่นก็ฮู้จังหวะฮู้เวลา เพิ่นก็ปูบ่อนไว้ให้แม่ใหญ่เฒ่าเพิ่นนอน ให้ยายเพิ่นนอน เก็บแล้วเรียบร้อย
ใส่แล้ว
พี่
โอ้ ยีซ้ำนี่ว่ะ
เมื่อกี้สองตอน
มาพี่น้องกินข้าว
ปั้นข้าวกับจี่หนังเนาะ
หนังปั้นพอ
พอแล้วเฮ็ดไว้ให้ แล้วสิกินอีหยัง นอกจากแล่นฮอดเส เสกะซั่วสิหาได้พี่น้อง บ้านเฮามันบ่ค่อยมีอิหยังกะ
อีหยัง
ไปหาน้องนำพ่อเด้อ
ไปหาน้องชาย
ก็สินำข่อยนี่ตัว
ฮะ
ไปหาน้องนำพ่อมึงเด้อว่าซั่น ไปกับพ่อนั่งใด พ่อไปเฮ็ดงาน
มอเตอร์ไซค์
ข่อยสิไปหาบกับอีพิมพ์กับอีไม้ ไปกับอีไม้
รอน้อง
เออ ให้เทียบได้ออกนั่น ให้แม่นฮับเอายาเอาหยังก่อน สิไปฮับออกมาก่อน ย่านหลานบ่มีผู้ไปฮับ
แม่มันให้ไปฮับออกมาก่อน
นึกว่าสิได้
เอา
ออกมื้อวานบ่ได้ออก
อีหยัง
น้องบีโทรเข้าไปมื้อวานได้ออกบ่ บ่ว่าซั่น ไอ้หน่อยลาวเลยว่าเที่ยได้ออกมื้อนี้ว่าซั่น ว่าสิ
ว่ามันเป็นวันอาทิตย์
แม่น คันนั้นแฮ่งสิได้ไปฮับเอา หับเอาน้องออกมาก่อน
มันบ่มีไข้สองมื้อแล้ว
มื้อวานนึกว่าสิได้ออก น้องบีเลยบอก คันได้ออกโทรมาเด้อ หั่นเนาะ
มีแต่อัน มันดังอยู่คอมันนี่ เดี๋ยวมันเป็นหอบน่ะ มันก็ไข้แล้ว
พี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำ บรรยากาศยามมื้อเช้า แดดแต่เช้าเลย ไปก่อนมื้อนี้
มื้อนี้ก็องศา
สวัสดีจ้า 43 สูงสุดมื้อนี้ 43 องศาพี่น้อง ไปก่อน สวัสดีจ้า